บอกต่อต่อ
ยืนเนี่ยบึ้งบึ้งตัวหน้ากูนี่ คนขิ้งกูนี่ เฮ้ย
ผีตัวนั้นบอก
แอม
อุ้ย
ปวดซะ
จะยันเดี๋ยวว่าเรื่องผีเจ้าเมีย เจ้าพ่อมาเองเลยบ่นี่
เออ
อือ
มึงดูเนี่ย บอกแล้วคนลูกขิ้งลูกหยาบหยาบเลย
ของแท้ดีว่ะ
เอ้าตามึงบอกกูฟังด้วยนี่เรื่องของมึงอ่ะ
เรื่องผีข่อย
เออบอกกูฟังไงมันคือคือกันบ่น่ะ
โอ้ ข่อยจักสิบอกจังได๋เนาะสูแนวคนบ่เคยพ้อเว้ย
วายบ่ได้เด้ กูบอกให้มึงฟังไปแห้งแล้วมึงก็ต้องบอกให้กูฟังได้แม่
เว้าสิฟังว่าติ
บอกกูฟังแม่
อืมเอาเรื่องใดวะ คิดกันเอายกกัน
เอามึงจะบอกยังไงนี่กูท่าฟังอยู่ไหม
อัน ข่อยมีเรื่องสิเว้าสู่ฟังหลาย
นี่ยัง กูท่าฟังอยู่นะบอกใช่ไหม
อัน มันมีมือหนึ่ง
อืม
เป็นมือเดือนดับดอก
เออ
แต่ว่ามีดาวอยู่
บ่มีอีเกิง
มีผู้ชายสองคน ผู้หนึ่งผู้อ้วนผู้หนึ่งผู้จ่อย นั่งกินเหล้านำกันซุ่มแซวกัน พอกินไปแล้วอัน พากันเว้าเรื่องผี บักจ่อยเว้าแล้วเลยสิให้บักอ้วนเว้า
อืม
ในขณะนั้นตามันก็เลยเหลือบไปเห็นบางสิ่งบางอย่างยืนบังเสาอยู่ เบิ่งจากรูปพรรณสันฐานแล้วน่าสิเป็นผู้เฒ่า ใส่สุดขาว หน้าขาว
อืมจริงด้วย
ผมสั้นๆ จากที่ผู้หญิงคนนั้นยืนบังเสาอยู่ มันก็ขยับมา ขยับมาช้าๆ
อืมคือของตาอืม ดิ
แต่มันก็ส่องเบิ่ง
เออ เห็นบ่
ก็ยังอยู่คือเก่า
แต่ว่าท่านบ่ทันกับใส่ใส่นี่ แน่นอนอยู่ป่ะ อืมคนชิงลูกเล็กฟังนี่ อี
เจ้ายังอยากฟังต่ออยู่ไหมบ่พี่
ไว้ นี่คนชิงกูกำลังลุกถามมึงเป่าอยู่เนี่ย กำลังอินเลยนี่
พอหลังจากนั้น ผู้หญิงในสุดขาวผมยาว ก็ค่อยๆย่างเข้ามา ย่างเข้ามาหากลุ่มสองคนที่มันนั่งกินเหล้าอยู่หั่น เลยย่างมาจับบ่าบักจอยปั๊บ
โธ่ แม่บอกกูถ้ากูเห็นภาพเลยป้า โอ้แซ่บมึงบอกจะเห็นภาพเลยว่ามึงนี่สุดยอดนักเบ้าเลยอีหลีว่าเป้าบ่เคยฟังบ่ได้บอกมึงจักเทียด้วยเนี่ย อืมครับเลย อยู่ในบอกกูอยู่ในเหตุการณ์นี้บ่เป่า ว่าเหตุการณ์จริงคักคักเกียร์นี่เป่าบ่นะ เป่ามึงจะใส่ มากูเนี่ย มึงมาทวงกูไปด้วยขากูอ่อนอ่อนอย่างนี้ กูฟังบ่นี่คักคักว่ะ เอามึงฉี่โดนตายมึงเนี่ย อ่อนแล้วก็เปิดละฮะอืมไม่ใช่ตัว ไปตายเอาให้เนี่ย มึงกวงกูด้วย หากูใจนะกูนั่งโดดแล้วเขา ห้อง